หยุดคุยกันได้แล้วพวกเธอ
อะไรของแกอีกจินนี่
นั่นดิ นี่เล่นมุกเลียนแบบอาจารย์จันนี่เหรอ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ไม่ไหวเลยอะ
คือ ตอนที่ฉันรู้ว่าจะมีเรียนวันนี้ ฉันเลยอ่านหนังสือล่วงหน้ามาแล้ว ให้ฉันติวไว้พวกเธอไหม จะได้ไม่ต้องนั่งว่างๆ
โอ๊ย ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหมจินนี่ ว่าอย่างงอแง เธอได้ซีนนะ แต่ซีนเธอแย่มาก
ทำไมล่ะ แล้วตอนสอบพวกเธอจะเข้าใจมันหรอ
แม่พาแม่พา
เอาไว้ค่อยท่องใกล้ๆก็ได้ วิชาเนี้ยความจำล้วน
จริง
แต่นี่ฉันก็จะมาสอนไง ว่าจะต้องจำยังไง อย่าปล่อยเวลาผ่านไปเฉยๆสิ
ปล่อยอะไร มีอะไรทำตั้งเยอะ ตอนเนี้ยขอเมาส์ก่อน สอบอะค่อยไปวัดกันหน้างานก็ได้
จริงจริงจริง
กูยกมือไหว้ไม่ทันไหว้อาจารย์เลย
อะไรก็ไม่รู้ เออ มึงกูไม่ไหวกูพยายามคนแบบนี้อ่ะ
ซ้อมต่อไหมซ้อมต่ออ่าได้
ขัดจังหวะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
มึงกูว่านางโดนป้านางสั่งงานมาแน่เลยมึง
มึงกูว่าลางโคนิ่งแม่งเหมือนที่เป่งเออกูว่าท่าทางอ่ะ เราต้องละลายพฤติกรรมนางหน่อยแหละเอาไหมเอาเปล่าปะ
ตัวแค่นี้ จะรีบกินไปไหนทำไมไม่อยู่โรงเรียน
เออคือ จะซื้อให้แม่ค่ะ แม่แม่หิวไวน์มากเลยหิวจนจะป่วยแล้วค่ะ
ก็แม่มาซื้อเอง หรือจะให้ไปบอกให้